ความไม่มีเรามันมีอยู่ตลอด คือมันรู้ของมันเอง เห็นได้ไหมตอนนี้ ธรรมชาติทั้งหลายเขาปรากฏ เป็นเหมือนสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ไม่มีภาษาบอกว่าเป็นอะไร ปรากฏอยู่ตอนนี้ตลอด รู้ใบไม้ใบเดียว ก็รู้ใบไม้ทั้งป่า ธรรมะเป็นเรื่องง่ายนะ จับหลักดีๆ โดยเฉพาะตอนเช้าๆตื่นขึ้นมา มารับรู้ธรรมชาติ ซึ่งมันรับรู้ของมัน ด้วยธรรมชาติของจิตเอง ไม่มีเราไปเป็นเจ้าของรู้นะ สังเกตดีๆ และถ้ามีความพยายามแม้แต่เสี้ยวขณะที่มีเราไปรู้ ปุ๊บเห็นขณะเนี้ย ใครเห็นขณะที่มันมีความรู้สึกว่ามีเราไปรู้ แล้วมีความหมายว่ารู้อะไร มักขณะนี้ขอแค่ครั้งเดียว เราจะเกิดความรู้แยกแยะได้ว่านี่เองคือการเกิด นี่เองคือตัวตน นี่เองคือการสร้างวัฏฏะ ถ้าเห็นด้วยจิตนะ แล้วเข้าใจตรงนี้ด้วยจิตนะ มันจะเกิดพุทธภาวะ โพล่งจิตสว่างขันธ์ห้าจะระเบิดแตกละเอียดตอนนี้ ธรรมะเป็นเรื่องง่ายแค่นี้ แค่รู้ตามความเป็นจริง เราจะเห็นอนัตตาธรรม